กลับมาสมัยโปรเจคเตอร์เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตแล้วหรือเปล่า BenQ มีคำตอบด้วย GV32 โปรเจคเตอร์พกพาที่ไม่ใช่แค่เครื่องฉายภาพ แต่เป็นระบบบันเทิงครบวงจรในบ้านของคุณ และนี่คือสิ่งที่คุณคงจะพลาด โปรเจคเตอร์นี้ไม่ได้ออกแบบมาเพียงแค่ฉายภาพบนผนัง แต่ยังสามารถฉายขึ้นเพดานได้อย่างสะดวก ด้วยทำให้เหมาะกับการใช้งานในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการ set up ระบบบันเทิงในห้องนอน หรือหอพักที่จำกัดพื้นที่ BenQ GV32 มาพร้อมระบบ Google TV ที่รองรับความละเอียด Full HD 1080p และได้รับการรับรองการใช้งาน Netflix อย่างเป็นทางการด้านดีไซน์ยังคงความเอกลักษณ์ของตระกูล GV ด้วยฐานหมุนที่สามารถปรับเอียงได้ 135 องศา และหมุนได้ 360 องศา ช่วยให้การใช้งานยืดหยุ่นมากขึ้นทั้งระบบโฟกัสอัตโนมัติ Keystone Correction แบบ 2D การหมุนภาพอัตโนมัติ และ Digital Zoom ทำให้การตั้งค่าภาพง่ายและรวดเร็ว แต่สิ่งที่ทำให้ GV32 โดดเด่นจริง ๆ คือ คุณภาพภาพที่ชัดเจนและสดใสด้วยความสว่าง 500 ANSI Lumens ค่าคอนทราสต์สูงถึง 101,000 รองรับ HDR10 และ HLG พร้อมเทคโนโลยี Cinematic Color ของ BenQ ที่ครอบคลุมค่าสี 95% Rec 709 ทำให้ภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่คุณดูมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยอารมณ์ ด้านเสียงมาพร้อมลำโพง 2.1 Channel ที่ให้เสียงชัดเจน และมีมิติประกอบด้วยไดรเวอร์ 4W 2 ตัว และวูฟเฟอร์ 10W ที่ติดตั้งในห้องเสียงเฉพาะทำให้เสียงที่ได้มีความละเอียดและเต็มที่ และสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม GV32 รองรับการเชื่อมต่อกับ Nintendo Switch ด้วยสายเดียว และมีพอร์ต HDMI 2 0B USB-A และ USB-C ที่รองรับ DisplayPort Alternate Mode ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังสามารถใช้ Power Bank 60W ขึ้นไปเพื่อชาร์จ และใช้งานโปรเจคเตอร์ได้ คำถามสำคัญที่คุณอาจจะถามตัวเอง คุณพร้อมที่จะลงทุนในระบบบันเทิงบ้านที่ครบวงจรหรือไม่ BenQ GV32 อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาด้วยราคาเริ่มต้น 599 ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 19,300 บาท และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้สั่งซื้อช่วงแรกที่จะได้รับจอพกพาขนาด 100 นิ้วแถมฟรีคุณคิดยังไง คุณพร้อมที่จะลองใช้ GV32 หรือไม่ และคุณคิดว่าโปรเจคเตอร์พกพาแบบนี้จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการบันเทิงของคุณได้อย่างไร